นี่ครับ พ่อกำลังใส่รองเท้าให้กัปตันอยู่นะครับ
สวัสดีครับผมกัปตันครับ
นี่ใส่รองเท้าสตั๊ดนะครับ นี่คนเฮ็ดนะครับ คนเฮ็ด
มื้อนี้สิ กัปตันอยาก
ซ้อมบอล
ซ้อมฟุตบอลเล่น ซ้อมเล่นม่วนๆ
ซ้อมฟุตบอล
สวัสดีครับ ผมกัปตันไปสองเทียเลย
นี่ครับใส่ รองเท้า นี่รองเท้ากัปตันนะครับรองเท้าสตั๊ดของกัปตัน อ่ะ
โอ้ โอ้ สุดยอด อ้าว สวย โอ้ เกือบขึ้น เกือบขึ้น อืม เออ
ตาที่หนึ่ง
ครับ
ตาที่สอง
ปั๊บ เออ โอ้โห หลอก
ยื
สวย ขวา ซ้าย สวย อ่ะฮะ ซ้าย ขวา เออ เอาซ้าย เออ โอ้โห เกือบอัดพอ
มาซ้อมบอลเลยครับ นี่ นี่ เดี๋ยวครับบอลนี่สตาร์ทผม เตะบอลเตะฟุตบอล เฮ้ย เลขเก้า เลาะเลขเก้าเทีย เกือบแล้ว
ซ้อมไปเรื่อยๆ ฝึกเลย ผู้ใด มีเทคนิคหยังเฮ็ดเลย
พ่อ
ครับ
มา
ออก หาใส่เตะบ่ค่อยถนัดปานใดครับ โอ้
ครับ
นั่งบน
ครับ ไปเลย กัปตัน
ลองดูลองเรียนดู
ได้สอง อันนี้เป็นบรรยากาศ ฝึกซ้อม
วันนี้ว่าได้ใส่เสื้อกีฬาเล่น ใส่เสื้อนี่เล่นใส่เสื้อกีฬาอยู่ นะครับ
ครับขึ้นมาอีกครับกัปตัน ขึ้นมาอีกรอบนึง โอเคโอเคโอเค โอเค โอเค โอเค
มาตาดา
คลาสสิกไป
พ่อลาที
คลาสสิกไป
หันไงมาเป็นนักบอลเด่น
ครับ
ให้ข้าต้อง ดาตั้งลาเรียชาโลเล่นโจถึงมา
ครับ
เนี่ยค่ะ
โอเค
เดี๋ยวพ่อจี
ผ่าน
มาหลอกกัน ไอ้เจ๊ วันรุดวันรุด
เอ๊ะใคร
เฮ้ย ใครมีเฮ็ดเนี่ย
มามาอ้อมรับหมาแต่ว่า
ครับ
เฮ็ดบ่เป็น
ต้องฝึกไปเรื่อยๆครับ
ล้ม
อืม
มันไก่งาไหม
ครับ
ว่า
อืม
อันนี้ก็มันติดตัวที่มันอยู่ในยูทูบ
อืม
มันเห็นตัวเห็นไหม
โอเค
โอ้ยมาขึ้นเล็ก โอ้ย เมื่อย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  อุ้ย
ฝึกไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็เป็นเอง เออ
แล้วก็เจ๊ครับแล้วก็ไป
อ่า อ่า เออโอ้โหตกเตียงหัวพอเลย